อยู่บนเขาแล้วครับ ขึ้นอยู่ประมาณชั้นห้า เรามาพักกันก่อน นี่ครับ ดอกกระเจียวอ๋อดอกดินครับ ตัวนี้เรียกดอกดิน สวยมากครับ ดอกดินครับ ตัวนี้เป็นผักเขาเรียกผักอะไรวะผักเนี้ย
อโนน
ผักนูนครับ ตัวนี้กินได้ครับ เยอะครับ แต่ก็บางคนเขาเดินเจอเขาก็เก็บไปหมด ทีเราเดินมาทีหลังเขาก็เก็บไปแล้ว นี่เราคัดแยกครับ ตัวนี้ต้องแยกมาครับดอกกระเจียว ดอกดินครับ เยอะมากครับ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะเวลาฝนตก เราจะเก็บเขาจะขึ้นมาเก็บพวกดอกดินครับดอกดินดอกกระเจียวดอกเนี้ย มันจะหอมครับ หอมกลิ่นหอมหอมเอาล้างดินออกแล้วเราก็ต้มจิ้มน้ำพริก เป็นดอกดินที่สวยงามมากครับตัวนี้ เวลาชาวบ้านฝนตกชาวบ้านช่วงนี้ชาวบ้านเขาจะมาหาแบบนี้ครับ เป็นวิถีของชาวบ้าน หาผักหาของกินบนภูเขาหลังภูเขาอันนี้ ช่วงหน้าเห็ดละโงก ชาวบ้านก็จะมาเก็บเห็ดละโงกครับ ช่วงประมาณน่าจะออกพรรษาหรือเข้าพรรษาช่วงเนี้ยฝนตกหนัก เหนื่อยครับขึ้นบนภูเขา เดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวก็เดินไปอีก หาไปเรื่อยๆ